ร้องของเกษตรกรเครือข่ายชาวสวนยางที่ต้องการให้รัฐบาลรับซื้อยางพาราที่กิโลกรัมละ 120 บาทนะคะ มีคำยืนยันออกมาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องได้นะคะ แต่จะแก้ปัญหาด้านต้นทุนให้แก่เกษตรกรแทน เบื้องต้นคาดว่าจะต้องใช้วงเงินประมาณ 10,000 ล้านบาทค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่านายกรัฐมนตรีรับทราบเกี่ยวกับราคายางพาราที่ตกต่ำแล้วโดยเป็นผลมาจากสภาพเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวความต้องการยางพาราในตลาดต่างประเทศที่ลดลงในขณะที่ผลผลิตยางพาราในประเทศสูงขึ้นประกอบกับสต็อกยางพาราคงค้างกว่า 200,000 ตันจึงส่งผลต่อราคายางพาราให้ตกต่ำลงค่ะซึ่งยืนยันว่าไม่สามารถรับซื้อยางพาราจากเกษตรกรที่กิโลกรัมละ 120 บาทได้ เนื่องจากราคายางพาราในตลาดโลกขณะนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 70 บาทเท่านั้น โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการที่จะพัฒนาสินค้าเกษตรประเภทยางพาราของไทยอย่างครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการผลิตยางพารา การแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม รวมทั้งผลักดันให้กลุ่มสหกรณ์สร้างโรงงานแปรรูปยางในชุมชนเพื่อการส่งออกทำแบบครบวงจรโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ในขณะที่กระทรวงเกษตรจะให้ความช่วยเหลือเรื่องปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยคาดว่าจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อของงบประมาณในการดูแลกว่า 10,000 ล้านบาทค่ะ